ที่ผมถืออยู่นี้คือลำโพงของ Burmester ใน S Class W223 ที่อยู่ข้างๆผมคันนี้ คุณเห็นเลยว่าดอกลำโพงที่เป็น OEM เนี่ยค่อนข้างธรรมดามาก นั่นคือเหตุผลว่าคันนี้นะครับเข้ามาเปลี่ยนลำโพงใหม่ทั้งคันด้วย Focal K2 Power M รุ่นท็อปเลยครับ สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พาชมการอัปเกรดลำโพงและ DSP Amp ให้กับ S Class คันนี้ W223 ครับ คือจริงๆ แล้วเขาให้เป็น Burmester มาแล้วนะครับ ผมว่าคนส่วนใหญ่อะก็เพียงพอแล้ว เพราะ Burmester คืออะไร มี Power Amp อยู่ตัวหนึ่งเข้ามา adjust เรื่องกำลังและ Equalizer และมีลำโพงที่มีดอก 8 นิ้วด้านหน้า มีกลางแหลมฟังดูดีขึ้นเพราะฉะนั้นคนทั่วๆไปโอเคแล้ว แต่ว่าคนที่เป็นนักเล่นเครื่องเสียงจริงๆเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยว่ารายละเอียดเสียงมันยังไม่เพียงพอ นี่คือที่อยู่ในมือผมเนี่ย ผมอยากให้ดูเลยครับว่าผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้คือดอกแหลม นะครับ นี่คือดอกแหลมที่อยู่ใน Burmester อันนี้ต้องยอมรับเลยว่านี่คือสไตล์ OEM แบบปกตินะครับ นี่คือพื้นฐานเลยนะครับ ส่วนนี้คือดอกเสียงกลางหลักที่เราใช้ทั้ง center คู่หน้าและคู่หลังนะครับ แต่ลักษณะโครงสร้างแบบนี้เสมอ กี่ปีก็เป็นอย่างนี้ แม่เหล็กเป็นแบบนี้เสมอนะครับ ถ้ามองจริงๆนี่คือโครงสร้างของระบบ OEM นะครับ และถ้าเกิดเราไปดูวูฟเฟอร์นะครับ ด้านหน้าที่สร้างเนื้อเบสคืออันนี้จะไม่มีซับวูฟเฟอร์นะครับ ก็คือวูฟเฟอร์แบบนี้ขนาด 8 นิ้วมี 2 ตัวซ้ายขวา ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นไซส์ขนาดนี้โครงเป็นพลาสติก คือส่วนใหญ่แล้ว Burmester คือลำโพงจะไม่ได้โดดเด่นพิเศษอะไรมาก เพราะว่ามันคือสไตล์ OEM อยู่เป็นค่ำแต่ว่ามันมี Amplifier เพื่อสร้างเสียงที่ดีขึ้นครับ นั่นคือที่มาของคอนเซปต์ในวันนี้คือเราจะเปลี่ยนลำโพงทั้งหมดเลยครับ โดยลูกค้าเลือกแบรนด์ Focal ครับ เพราะเขาอยากได้ปลายแหลมที่มีความใสชัดมากกว่าเดิมนะครับ และก็ต้องการรุ่นคุณภาพสูงที่ราคาไม่แพงจนเกินไป คือยูโทเปียเนี่ยมันค่อนข้างสูง แล้วเวลาใส่กับรถมันค่อนข้างใส่ยาก ก็เลยเลือกเป็น K2 นะครับ แต่เป็นซีรีส์ K2 Power M ครับ ชุดหน้านะครับ ตัวกลางแหลมเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวซีรีส์ใหม่เลย ได้รายละเอียดเสียงที่มีความไพเราะและซีรีส์ M เนี่ยครับ ก็คือได้ดอกลำโพงแบบคุณภาพใหม่เหมือน Utopia M ถูกไหมครับ แต่ได้ความ character แบบกล้วยที่เป็นซีรีส์ K2 Power ได้น้ำหนักได้ความหนาได้ dynamic ที่มากขึ้น ตัวดอกแหลมเนี่ยเป็นดอกแหลมซีรีส์ใหม่นะครับ คือมีความชัดพุ่งมีน้ำหนักและไม่คมเหมือนรุ่นล่างๆ อาจจะไม่ได้แบบเฟี้ยวแบบคมกิ้งมากแบบเบอริเลียม แต่ว่าอันเนี้ยให้น้ำหนักเสียงแหลมที่กำลังพอดีพอดีกับสไตล์ที่ลูกค้าต้องการครับทางด้านหน้าก็เลยจัดตัว center ที่เป็นซีรีส์ K2 Power M ครบทั้งหมดเลยครับ แต่ด้านหลังเนี่ยคือเราไม่เน้นนะครับ ลูกค้าก็อยากจะ save budget ลงหน่อยก็คือมันแค่มาเสริมมาเติมก็เลยใช้เป็นซีรีส์ K2 แบบปกติที่เป็นตัวรหัส 100 เพื่อให้มันสามารถไปด้วยกันได้แบบ overall นะครับ ทางด้านล่างใช้ sub ตัววูฟเฟอร์ 8 นิ้วที่เป็น for Benz นะครับ เอามาใส่ของ Focal ให้กลายเป็นเซตของ Focal ทาง System แบบนี้ครับ ด้วยลำโพงเกรดคุณภาพสูงขนาดนี้นะครับ ตัวขับเคลื่อนจึงเป็นส่วนสำคัญ และต้องการเล่นแบบเต็มคุณภาพลูกค้าเลยเลือกใส่ DSP Amp ตัวใหม่เสริมเข้าไปของ Helix ที่เป็น V18 ครับ เพราะทั้งคันคันนี้ใช้ลำโพงเยอะมากนะครับ แล้วก็นี่ครับสิ่งที่ในมือผมคือไฮไลท์ที่ลูกค้าต้องการคือ การเล่น Hi-Res จากสมาร์ทโฟนตรงนะครับ ด้วยรูปแบบที่ชื่อว่า USB Audio มันจะเป็นการตรงวิ่งไปที่ DSP Amp โดยที่ไม่ผ่านวิทยุเดิมเลย นั่นหมายความว่า Quality หรือไฟล์คุณภาพไม่ถูกลดทอน โดยปกติแล้วเราส่วนใหญ่จะเล่นบลูทูธหรือตามได้แล้วแต่เนี่ยผ่านวิทยุถูกไหมครับ สัญญาณดิจิตอลจะถูก convert รอบนึงเป็นอนาล็อกวิ่งไปหาแอมป์นั้นแปลว่าสูญเสียไปแล้วเพื่อไปหาแอมป์แต่นี่นะครับคือการที่เราสามารถเล่น Hi-Res 100%นะครับจากสมาร์ทโฟนที่เราเล่นจากแอปที่เราเล่นเนี่ยแล้วมันตรงเข้าหาตัว DSP Amp และออกสู่ลำโพงเลยฉะนั้นคุณภาพเสียงรายละเอียดเสียงมิติทุกอย่างมันจะแตกต่างจากการเล่นผ่านวิทยุเดิมแบบสิ้นเชิงครับสิ่งที่เป็นส่วนรบกวนในการทำให้เสียงดนตรีที่เรามาจากชุดเครื่องเสียงที่ดีแบบนี้มันคือเสียงจากภายนอกที่เราวิ่งขับรถถูกไหมครับไม่เหมือนบ้านที่เราสามารถทำห้องให้มันสงัดหรือเงียบได้ลูกค้าก็เลยเพิ่มแผ่น damp เข้าไปนะครับแผ่น damp เนี่ยก็คือติดที่ประตูหน้าประตูหลังเพื่อทำให้รถจากภายนอกเนี่ยเบาบางลงมากกว่าเดิมทำให้ฟังเพลงที่มีความไพเราะได้เต็มคุณภาพมากยิ่งขึ้นแต่ว่าแผ่น damp เนี่ยเราไม่ได้เลือกแบบแบรนด์ทั่วไปครับเราคัดเกรดแบบ high-end ที่เป็นแบรนด์แบบระดับโลกของ STP รุ่น Black Silver ใส่เข้าไปเพราะว่าเราตั้งใจให้ทั้งหมดของ system นี้ให้ลูกค้าได้ของ high brand แบบจริงๆครับ เล่าไปจนหมดลืมไปสิ่งนี้ครับ นี่คือซับวูเฟอร์ขนาด 10 นิ้ว นี่คือสิ่งที่อยู่ใน system คันนี้เช่นกัน เพราะว่าเดิมทีแล้วรถคันนี้ไม่มีซับวูเฟอร์ไม่มีย่าน low ที่มีความต่ำแบบต่ำลึกต่ำนุ่มไม่มี ฉะนั้นลูกค้าก็เลยเพิ่มซับวูเฟอร์ขนาด 10 นิ้วของ Audison เติมเข้าไปตัวนี้นะครับมีแอมป์ในตัวสามารถถอดเก็บได้ครับคือวางด้านหลังบางคนมองว่ามันเกะกะแต่ว่าทริปไหนเราไม่ได้ใช้อะไรด้านหลังเนี่ยการมีวางแบบนี้ไว้ก็เป็นเรื่องแบบปกติ แต่ถ้าเกิดทริปไหนต้องการวางถุงกอล์ฟเราสามารถปลดสายยกวางเก็บในบ้านก่อนก็ได้ฉะนั้นนี่คือการทำให้เราได้เบสที่มีความนุ่มลึกและเต็มจำนวนมากกว่าของที่มาจากรถและเราสามารถทำให้บรรยากาศของดนตรีชุดเครื่องเสียงเนี้ยมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นครับด้วย system ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับแน่นอนการควบคุมใหม่ด้วยคอมพิวเตอร์ก็คือมีส่วนสำคัญเราก็คือใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยควบคุมผ่าน DSP Amp กำหนดความถี่ความดังเบาของลำโพงใหม่ที่มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นมีการปรับ EQ ต่างๆเพื่อให้มันตอบสนองดีกับในรถคันนี้เพื่อให้ชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่อย่างนี้มันเต็มคุณภาพมากกว่าการต่อแบบปกติทั่วไปครับถ้าเกิดใครอยากจะอัปเกรดรถของคุณที่เป็นสไตล์รถยุโรปนะครับที่ร้านเรามีความชำนาญในเรื่องของการติดตั้งและการเลือกของที่เหมาะสมกับรถของคุณแน่นอนครับเรามีหลากหลายแบรนด์ที่ทำมาเพื่อรถยุโรปโดยเฉพาะอยากได้แบบไหนให้มาหาเราที่ Humming ครับอยู่บนถนนศรีนครินทร์ครับใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ห่างเพียงแค่500 เมตรเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสวัสดีครับ